สวัสดีครับมาพบกับผม ในรายการทอมสกายครับเหมือนเดิมเข้าเกมเราจะมา cast เกม สงครามปืนออนไลน์ครับ โอ้ยโอ้ยเสียงดัง โอ้เสียงดัง เอางั้นแล้วผมลืมบอกอีกอย่างนะครับ มันเพิ่งอัปเดตใหม่นะครับ ตอนนี้มันอัปเดตใหม่อัปเดตมา2 ครั้งแล้ว นะครับ เดี๋ยวผมปิดเสียงก่อน รู้สึกจะดังจริงๆเชียว โอ้ย21 ชั่วโมง ก็นั่นนะ เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับโอ้ย กูจะปิดเออละ เสียงไปยังไงบอล อุตส่าห์ปิดเนี้ย อ่ะ ให้ดีนิดนึง วันนี้เราก็จะมาอยู่ในด่าน เดี๋ยวมีมาใหม่ป่ะด่าน อ๋อไม่มีฝ่า วันนี้เราจะเล่นในด่าน อะไรดีว่า ด่านเชี่ยอะไรเนี่ย โอ้ย เดินอะไรเดินอะไรเล่นในด่านสนามกัน เริ่ม เตรียมตัว
Okay, let's go.
โอ้โหเสียงโคตรดังเลย มันจะดังไปไหน จบ เข้ามาจบ เชี่ย แป๊บนะครับ ก็ เมื่อกี้หยุดไปแป๊บนะครับ มาเริ่มกันใหม่ โอ้เสียงแม่งดังตลอดเลย ไม่เข้าใจอะต่อสู้ด้วย ไม่เดี๋ยวมีไปรับรางวัลก่อนแบบภารกิจ ไปรับรางวัล โอ้ไม่มีอัพเลเวลฝ่ะ รางวัล ดูจะรับมันนะชุดไฟเคมีไม่เอา ไม่เอาว่ะ อัพเกรดก็ ลูกซองเลเวล3แล้ว โอเคเริ่มมาเลย แชมเปี้ยนไม่เอาครับผม เข้าไปนี่เจ็บ เข้าไปในด่าน ละแดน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  หมดไร้น้ำหนักแล้วกันครับ เมื่อกี้ ไม่เข้าไปแล้ว
Go, go, go!
เข้าไปเนี่ยนั่นแหละ เข้าไปแล้วจบนี่
Round start.
มันจะบ้าไปไหนครับ เข้าไปแล้วจบเนี่ยคืออะไร งงโอ้ยเสียงมันดังอ่ะ เอ้ยเดี๋ยวแป๊บปรับเสียงก่อน จะบ้ามันต้องใช้ตรงนี้ มันต้องไปปรับในเกมสิครับ มันจะบ้าเหรอ ไงแค่แหละ ยังบ้าแล้วครับ เรื่องมันเอาโอ้โอ้โอ้เอาเอาเฮ้ยเช้าอะเช้าวัดเช้าฮ่าฮ่าไปไง อย่างเซียนอะอย่างเซียนครับเล่นอย่างเซียนเล่นอย่างเซียนหน่อย ลงมาเจ็บลงมาเจ็บ ลงมาเจ็บครับลงมาเจ็บเอาเฮ้ยลงมาตัวยังเจ็บโอ้ย เต็มเต็ม ลงมาเจ็บลงมาเจ็บเรานี่แหละที่จะเจ็บ เออ พลังว่างกันไม่มี <gasps> ไม่น่าไม่เด็ด เราไม่เป็นไร เราเป็นสุดมิทักษ์โลกอยู่แล้ว ยังลงมัน ตัวไหนตัวไหน โอ้ย โอ้ย เข้าไปเอาฮูดครับ เห็นถึงอ้าว เชียครับ กระบาลแตกมึง ไม่ยิงตูไหมเนี่ย เพื่อนดีมากโอ้ย เอาปืนมานี้ไม่เอามาเดี๋ยวไปเจียน ว่าแต่ <laughs> มันเจียนไม่ได้ ถ้าเจียนได้นี่ของมันจะดวงโอ้โหย ไปรับรางวัลของคนอื่นเขา ชวกชวกจวง บ้าเหรอมึงยิงแม่นจัง เขาลบเหรอยิงแม่นเกิน อ่ะ ไม่เป็นไรไม่เคารพ ไม่เคารพครับไม่เคารพ เพื่อนใครวะ เว็บสาขาโหด พี่เว็บเปล่าวะ ไม่ใช่มันไปเอานั้น ไปเอานั้นครับผม โอ้ยชาติ โอ้โห ถึงกับบ้า พี่ฟุกทักมาแล้วครับ มังนะ อาจเป็นพี่ฟุก เพราะเขาอันนั้น พี่ฟุกเขาเป็นเพื่อนผม ไม่เชิงเพื่อนก็ยังปัดเลยนั่นเป็นรู้จักกันในเกมเนี่ยไม่ใช่เกมเนี้ย ไม่ใช่ในเกมเนี้ยคงมาเล่นด้วยกันแล้ว แต่หนึ่งเรื่องที่อยาก บอกมาก คือเราก็โดนแบบดีๆได้เปล่า เอ้ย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  ไปหาปืนก่อน ปืนนี่คือใหญ่ที่สุดอะ โอ้ยชาก เด็ด ไม่ใช่นะตุ ลาลักไทย ตั้งชื่อแต่ละคนเนี่ย ทำให้อันนั้นแหละ ทำไมต้องมาตั้งแต่ละคนนี้ แล้วผมไม่เข้าใจ อย่าให้ใช้ปืนนะครับจะได้ดูความแม่นของผม ยังแมบอ้าวเฮ้ย มาเยอะเครื่องบ๊อบ ชื่อเสียงอาจโจมตีครับอาจโจมตี ชื่อเสียงโจมตี ชื่อเสียงโจมตีครับผม เดนะชื่อเสียงโจมตี ถ้าชนะเดี๋ยวได้เพิ่มแล้วมั้ง โอ้แต่มีคนใช้ด้วยต้องเพิ่มเป็นเพื่อนอย่างเงี้ย เราเล่นเกมจะได้นั้น จะได้เล่นแบบมีคนไทยมา ผมก็มีนะ เพื่อนในเกมที่ เกมนี้ก็โอเคนะ โอ้ซาบ ซาบครับผมซาบครับผม อย่างแม่นอย่างเคารพเคารพอย่างแม่น มั่นกัน ซ่อมแซมกรุณาซ่อมแซมอาวุธของคุณไม่งั้นอาวุธของคุณจะเสียหายไปมากกว่านี้คำเตือนจากปมน.โอ้ยเป็นไง มีแค่มีดก็ยังไวไฟติดอินเทอร์เน็ตได้ อ้าว ตรงไหนมีคนเดทเยอะนั่นแหละ ต้องเอาละ เอาหน่อยดิ โอเคนะครับผม ว่าไงครับว่าไง ว่าไง ว่าไงครับผม มา โจกระโดดแล้วเอาโย นี่ด่านแรงโน้มถ่วง มันเป็นด่านแรงโน้มอาถ่วงครับผม เป็นด่านที่ดีเลยเพราะเราก็ดูนี่ เราก็ซุปเปอร์แมนนะ กูโยนี่กระโดดอย่างซุปเปอร์แมน โอ้ยลงมาเจ็บครับที่รู้ เอา รับพลังมาเทียบ เอ้าทำไมจิกไม่โดน แรงโน้มถ่วง อดใช้ปืน <laughs> โอ้ยว่าเลยอดใช้ปืนกะ โอ้ไม่อยากให้คลิปนานนะครับผมว่า โอ้ย เสียงปืนมาจากประเทศไหนวะ บาทโอ้ยบ้ามึงมันไปไหนอ่ะ มึงมันเอาโลเหรอ โอ้แม่ง มันเกินเคารพเลย คันลับคันลับ คันลับก็จะกันไปคันลับเพื่อนคนนี้เดทนะครับผมขอ นั่น นี่บรตุแฮนมาแล้ว ผมว่าจุดตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่โอ้ยแพ้ครับผม โอเคโอเคโอเค สวยป่ะ ผมไปจับ อันนั้นดีกว่ากล่อง1 บาท ว่าแต่มีเปล่าวะ โอ้ย ยีเนทอนอ๋อได้มาไงวะ สังคมมีใครของเพื่อน ว่าฟรีแปลง ดู เซฟซิคอน ก็ดูก่อน เวลนั่นน่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่เพื่อนเรา อ๋อ ไม่ใช่กะ เอาน้อย ไม่ใช่ เพื่อนไอเขาเป็นเพื่อนหนังเนี่ย เฮ้ยอันนี้แบ็คชาโดว์ ปาตอมาศูนย์กายไทย กันแจ๊ะฟริส โอ้นี่ไม่อ่าน แล้วผมตั้งชื่อมาเพื่ออะไรวะเนี่ย ร้านค้า เฟอร์ของเฟอร์ ร้านอุปกรณ์ขายได้ขายได้ เอ้ยมีแล้ว โอ้มึงมีมาเนี่ย เย้มีแล้ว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 เย้เคเย้เคเย้เคครับผม เอาเวลแบบ อัพเวลไม่มีอ่ะ ทำไมพี่ไม่มีเวลให้ผมมั่ง อยากได้เวล โอเคนะครับ ถูกละครับ โอเคก็ขอลาคลิปไปแค่นี้ บ๊ายบาย。